สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวเน็ตดูถูกหนุ่มจบมอดังแต่ทำงานเป็นคนส่งของ พอเห็นเงินเดือนเงิบกันหมด เรื่องของเขาเราไม่ต้องไปยุ่ง ประโยคนี้จะเตือนสติใครหลายๆคนได้ แต่ถ้ายังเตือนไม่ได้เหตุการณ์ดังต่อไปนี้ อาจจะเตือนสติได้เป็นอย่างดี เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวของหนุ่มชาวจีนคนหนึ่ง ที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากบนโลกออนไลน์ โดยประเด็นที่หลายคนต่างถกเถียงก็สืบเนื่องมาจาก การที่เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจีน ซึ่งเขาจบจากสาขาโลจิสติกส์แต่เขากลับเลือกที่จะไปเป็นพนักงานส่งของในแอปส่งอาหาร ทั้งนี้ตามรายงานระบุว่าหนุ่มชาวจีนรายนี้ จบการศึกษาในสาขาโลจิสติกส์จากมหาวิทยาลัยเทียนจิน โดยผลการเรียนที่ดี ซึ่งหลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษางานที่เขาสามารถทำได้อย่างมืออาชีพมีจำกัด เขาต้องทำงานเป็นคนส่งของเป็นเวลา สาม ปีเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่ในความคิดของใครหลายๆคน คนส่งของคืองานที่ไม่ต้องการการศึกษาใดๆ แม้แต่เด็กประถมก็สามารถทำได้ สิ่งนี้เป็นที่ยอมรับไม่ได้สำหรับผู้ที่มีการศึกษาสูงเช่นเขา หลายคนบอกว่าเขาไร้ความสามารถไม่มุมานะพอ และพยายามหางานในออฟฟิศเหมือนเพื่อนๆ แม้ว่าจะเจอคำดูถูกแต่ชายหนุ่มอธิบายถึงเหตุผลการเลือกทำอาชีพนี้ว่า สภาพแวดล้อมการทำงานในปัจจุบันมีการแข่งขันสูงเกินไปดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหางานที่น่าพอใจได้ ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวนมากจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเช่นเขา ได้รับเงินเดือนเพียง สามพัน หยวนต่อเดือน หรือราว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ขณะที่การทำงานเป็นผู้ส่งสินค้า แม้จะเป็นงานหนักแต่ก็มีรายได้มากกว่านั้นมาก โดยเขามีรายได้ สี่แสน หยวน หรือราว สอง ล้านบาทใน สาม ปี หรือเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หยวน หรือราวๆ ห้าหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเขาเชื่อว่าตราบใดที่เขาได้เงินมากๆ เขาสามารถทำงานอะไรก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงสายตาของสังคม หลังชายหนุ่มรายนี้เปิดเผยเรื่องเงินเดือนของเขา ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย โดยส่วนใหญ่ต่างแสดงความตกใจและบอกตรงกัน ว่าตอนนี้การหาเงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินหายากในตอนนี้ ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนมองว่านี่เป็นทางเลือกที่โง่เขลา เพราะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า แม้อาจเป็นไปได้ที่จะได้รับเงินมากกว่าในงานที่ใช้สมองในตอนแรก แต่อาจทำงานได้เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น สำหรับอนาคตในระยะยาวที่อาจเป็นทางเลือกที่ไม่ดีนัก อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบางคนแย้งอีกว่าในตลาดแรงงานทุกวันนี้น่าเศร้าที่มีทางเลือกไม่มากนักคนที่ต้องแบกความกังวลเรื่องอาหารและเงินไว้บนบ่าทุกวัน ไม่สามารถพูดถึงอุดมคติและแผนการในอนาคตอันไกลโพ้นได้ อีกทั้งทุกงานมีเกียรติตราบใดที่สร้างรายได้ด้วยความพยายามของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานผู้ส่งสินค้าหรือทำงานอย่างอื่น ก็สมควรได้รับการยอมรับเช่นเดียวกัน
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ